ครับแล้วตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปที่สาขาโคราชนะครับผม เดินเข้ามาเรียบร้อยนะครับ สถานที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับในโซนของชั้นล่างนะครับอาคารพาณิชย์2ชั้นแล้วก็ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีโซนสำหรับท่านสมาชิกนะครับตอนนี้มีท่านสมาชิก1ท่านนะครับก็กำลังทำงานอยู่นะครับมี Coffee Break อะไรเรียบร้อยนะครับทางด้านขวามือเป็นโซนของเคาน์เตอร์นะครับน้องๆประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ ซ้ายมือนะครับมีสมาชิกกำลัง ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตรวจสอบสายงานดูข้อมูลได้นะครับ Coffee Break นะครับอยู่ทางด้านขวามีน้ำนะครับ มีพื้นที่ค่อนข้างพอเพียงนะครับ เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปคุยกับน้องๆพนักงานนะครับ Customer Service ที่สำนักงานโคราชนะครับ ให้น้องๆเขาแนะนำตัวกันนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเริ่มจากทาง ซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับไม่ทราบ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเกดค่ะอาภพรดีสันเทียค่ะ
คนที่สองแล้วกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องภูค่ะพรธิราภาวงศ์ค่ะ
ครับผมถัดไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มจันทประภาอินสิริค่ะ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อกวางค่ะสุดารัตน์อดิศักดิ์ค่ะ
อยากให้น้องๆ Customer Service ที่โคราชฝาก อะไรสำหรับท่านสมาชิกนิดนึงนะครับพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะ ทางสาขาเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ วัน ทุกวันเวลา 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะคะ วันจันทร์กับวันหยุดนะคะจะเริ่มเปิด 6 เที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ครับผมก็น้องๆค่อนข้างน่ารักนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับดูแลน้องๆด้วยนะครับในโซนนครราชสีมานะครับบุรีรัมย์นะครับโซนละแวกใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาทางท่านสมาชิกหนึ่งท่านดีกว่านะครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับทำงานที่สาขาโคราช
อ๋อสะดวกสบายดีครับ
สะดวกสบายนะครับแล้วก็การบริการเป็นไงบ้างครับ
ดีครับน้องๆให้การบริการที่ดีครับ
ครับผม
แล้วก็มีกาแฟมีโอวัลติน
ได้ครับแล้ววันนี้มี OPP หรือเปล่าครับเนี่ย
มีครับ
สายงานใครเอ่ย
สายงานคุณ เบิร์ต วัฒนบุครับ
อ๋อบีบีเบิร์ดใช่ไหมครับ ครับผมที่โคราชนะครับเดี๋ยวผมเดินมาตรงนี้นิดนึงนะครับ พอเดินเข้ามานะครับก็จะมีในส่วนของปฏิทินตารางสัมมนานะครับ โหไม่น่าเชื่อว่าเต็มเลยนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับสามารถเข้ามาอบรมนะครับพัฒนาความรู้ทักษะนะครับทางด้านแผนการตลาดนะครับสินค้านะครับความเป็นผู้นำนะครับในการทำงานนะครับ